พระอาจารย์เนี่ยต้องถามก่อนนะเพราะว่าวันก่อนนะมีคนหนึ่งอะ ขายได้เท่าไหร่อะสองร้อยกว่าล้าน เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ลงฟงลงเฟซอะไรให้เสร็จเรียบร้อยว่าอาจารย์ลบคลิปให้โยมด้วย
อ้าวทำไมล่ะ
พระอาจารย์ก็เลยทำไมอ่ะ
ลงให้แม่เด้ออาจารย์
อ่าได้ขายแล้ว แต่เจ้าหนี้ไม่รู้มาจากไหน โทรมาแม่ ร้อยปีพันปีไม่เคยโทรมาทวงหนี้ดันเห็นคลิปพระอาจารย์ลงอ่ะโทรมาทวงหนี้พระอาจารย์ก็เลยโอ้น่าสงสารก็ต้องไปลบคลิปเขา เอออันนี้ อันนี้อยากขายสองร้อยกว่าล้าน คนนี้อยากขายหนึ่งพันแปดร้อยล้านป้าตุ๊บหลายที่หลายแห่งไอ้ที่ดินอยู่พระรามสอง ดินโอ้ อันนี้ก็เป็นการลงยันหลวงพ่อมหารวยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีให้เจ้าของกระเป๋านี้มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงให้ได้สมหวังสมปรารถนาขอให้เมียรักเมียหลงเพียง อันนี้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่
ครั้งที่สาม
อันนี้มาครั้งที่สามคืออันนี้มาแก้บนว่างั้น
โดย
สำเร็จ
โดย
ก็เลยได้ขายสำเร็จอธิษฐานขายกี่วันนะ
ก็ประมาณได้ทิศกว่านี่แหละทิศปลายนี่แหละ
ฮะ
ประมาณทิศปลาย
ประมาณเจ็ดแปดวัน
โดย
ก็ได้ขายสำเร็จ
โดย
สมหวังเรียบร้อยแล้ว
โดย
โอ้โห ขอแสดงความดีใจด้วยนะ
โดยผู้ดีเมื่อละเมื่อละขน้อยวันที่สิบละขน้อยได้ขายที่ได้ขายดิน
อันนี้วันที่ อ๋อมาบะมาบะได้ห้ามื้อ
โดย
ก็เลยได้ขาย
โดย
อ๋อตุขึ้น
ขอให้ลูกค้ามาหาหลายๆเด้อให้ได้มาสร้างบุญสร้างบารมีน้ำอาจารย์
เออเอา
ขอให้ได้มาสร้างองค์ประกอบส่วนกับหลวงปู่องค์ดำนะพระอาจารย์เด้อ
สาธุ เอ อสา
ให้พาลูกหลานทางนี้ให้พาลูกหลานเจริญเจริญเด้อ
อ่ามาบนขายที่ได้ขายแล้วสองเดือนได้ขาย สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เออดีใจน้ำเด้อมดนี้บ่
เบิดหนี้เบิดสินแล้วลูกชาย้
โอ มดนี้มดสินดีใจน้ำเด้อ
แม่ไม่เฮ็ดให้ลูกชาย
การรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยบารมีขนาดไหนอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรเนี่ยแม่น้ำทุกสายในโลกเนี่ยไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด นั่นน่ะ คนเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสติเนี่ยเป็นเหตุให้กองกุศลทั้งหลายเนี่ยไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เห็นไหมพระพุทธเจ้าอุปมาขนาดนี้ ว่ามันเป็นกองกุศลอันยิ่งใหญ่ แล้วเราจะทิ้งแบงค์พันไปเหรอโยมไปนั่งเก็บเหรียญสลึงปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยพระเจ้าไม่ได้แนะนำบอกสอนไว้นะ ใช่ไหม ทำก็ดีเมตตาสัตว์ก็ดีอยู่หรอกโยมแล้วจะปล่อยกันกี่พันตัวล่ะ นะ จะหมดเงินกันอีกเท่าไหร่